ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อนเนี่ยมีเกมเกมนึงที่ผมอยากเล่นมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้ เพราะว่าแม่ผมเนี่ยไม่ให้ไปเล่นร้านคอมนะครับผมและที่บ้านผมเนี่ยมีแต่เครื่อง Play 2นั่นเองนะยุคนั้นยังมี Play 2อยู่ ประมาณช่วงผมม.3 ม.4 อะไรนี่แหละ มันมีเกมชื่อว่า Ragnarok นะครับกำลังแบบดังระเบิดระเบ้อเลย
ใกล้จะถึงแล้ว
เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นระบบของ RPG แล้วก็มีการเปลี่ยนอาชีพพัฒนาตัวละครเรียกว่าโอ้น่าเล่นมากทุกคน และในวันนี้ผมเนี่ยจะลบความผิดพลาดนั้นออกไปจากใจผมครับ เพราะเขามี Ragnarok Origin นะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นภาคที่ดีที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดนะ
สามารถเคลื่อนที่ได้โดยใช้ controller stick
ครับ มาลงให้กับมือถือแถมยังมีการดาวน์โหลดได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ
สามารถกดไปที่แถบ West เพื่อทำเวียนรับนักผจญภัยสู่
ไม่ว่าจะเป็น App Store
Novice Academy
Google Play Huawei App Gallery
ข้าคือพนักงานต้อนรับ สำหรับมือใหม่
Oppo App Market และก็ยังมี
สปรักี้
PC นะครับ เรียกได้ว่า
หลังสงครามแร็กนาร็อก
ครบทุกแพลตฟอร์ม
เทพเจ้าโลกิผู้ชั่วร้ายได้ทิ้งคำสาปล้างโลกเอาไว้
รอบนี้ ทุกคนที่ชอบ Ragnarok จะไม่มีทางพลาดกันอย่างเด็ดขาดแน่นอนครับสำหรับเกม Ragnarok Origin เนี่ย
เมื่อคำสาปนี้ตื่นขึ้น โลกทั้ง ใบ
เป็นเกม MMORPG ที่ดีที่สุดแห่งปี 2023 นะที่เรารอคอยนั่นเองนะซึ่งรู้จักกันมายาวนานมากกว่า 20 ปีทุกคน แล้วก็เล่น cross platform ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่า PC ครับผมต่อให้จำนวนคนจะมีมากมายแค่ไหนเนี่ย เราก็สามารถ guild war กันได้โดยไม่กระตุกนะครับฟาร์มสะดวก เปิดทิ้งไว้ไม่ต้องกังวลว่าโทรศัพท์จะร้อนอีกต่อไปนะครับ ตัวเกมจะมีระบบ community นะครับสไตล์เกม MMO นะครับก็จะมีโจมตี auto ซึ่งเราจะใช้ตรงเนี้ยในการสะดวกพิมพ์กับเพื่อนข้อความเสียงอะไรพวกเนี้ยได้นะครับสบายเลย แล้วก็การตีบอสใน Ragnarok Origin เนี่ยอันดับไม่ได้คำนวณเพียงแค่ damage นะครับยังคำนวณในส่วนของการได้รับ damage และ heal ซึ่งทุกคนมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลใหญ่ด้วยเช่นกันครับผม
วันนั้นข้าตกลงไปเจอกูลที่นอตเกต
นอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวเกมยังมีกราฟิก สวยงามสไตล์แบบน่ารักน่ารักเรียกได้ว่าเขาใส่ใจรายละเอียดกันเป็นอย่างดีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปสร้างตัวละครกันก่อนเลยดีกว่า
พอนางมาถึงก็เอาแต่หว่านเสน่ห์ใส่ข้าไม่หยุด
ตัวละครเนี่ยเริ่มเกมนะครับเราจะสร้างได้เป็นหญิงเป็นชายครับ
เฮ้ยไปลุยกันเถอะ
สามารถปรับแต่งหน้าตารูปลักษณ์ทรงผมสีผมได้แบบละเอียดมากมายกันเลยทีเดียวครับอ่ะและนี่ก็คือตัวละครของผมนั่นเองนะครับทอกระโดนะครับผม <laughs> เท่ไหมชื่อผมอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะทำ quest ไปก่อนนะครับ เพื่อสะสม EXP เอาล่ะตอนนี้ผมต้องมารับ quest ตีบอนนะครับ ทุกคนมีแค่บัตร จัดไปหนู หน้าตาน่ารักไม่น่าไปตีมันเลยป้าบแต่ต้องทำตามเนื้อเรื่องก่อนนะจับมา ต่อยแม่งให้หมดแถวนี้ แย่งกันต่อย <laughs> ศัตรูมีน้อยต้องแย่งกันต่อยแย่งกันตีอ่ะโอเค จริงๆแล้วไม่ต้องตีเยอะก็ได้เมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะเอา5ตัวนะผมฝึกฝนจากการตีมอนเสร็จเรียบร้อยครับผมต้องไปคุยกับผู้ฝึกนะครับผมตอนนี้
เจ้ามีฝีมือกับร่างกายที่ไม่เลวทีเดียว
ทักษะไม่เลวเว้ยเขาบอก
แต่ยังขาดอะไรบางอย่างอยู่
แต่เหมือนจะขาดบางอย่าง
ไม่ต้องตกใจ
ว่าแต่ว่าขาดอะไรเหรอ
ข้าหมายถึงเจ้ายังขาดน้ำยากับอุปกรณ์สวมใส่น่ะ ตอนนี้ข้ามีน้ำยาอยู่พอดี ถือซะว่าเป็นของรางวัลการฝึกฝนของเจ้าละกัน
แสดงว่าผมเป็นคนไร้น้ำยาเหรอพี่ เขาบอกว่าเราไร้น้ำยา แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามีน้ำยามาให้
นักคราวนี้
คราวนี้แหละมันแน่เลยให้ดาบด้วยแจมไปเลยพี่ นี่แน่ สุดเว้ยพี่เขาให้ดาบฟรี
ข้าเก่งจริงๆนะแถมขอค่าแรงเป็นแครอทแค่หัวเดียวเองไม่สนใจจริงๆหรอ
เอานี่ตัวใหม่เหรอเก่งเหรอ ใช้ค่าแรงแค่แครอทหัวเดียวงั้นเหรอ
ก็ได้
สุดยอดไปเลย
ข้าเห็นโชคชะตาระหว่างเราสองคนแล้ว
งั้นเราคงจะต้องเป็นเพื่อนกันแล้วล่ะ
ข้าไม่มีวันยอมแพ้ง่ายๆหรอก ไว้เจ้าคิดดีแล้วเมื่อไหร่ก็มาหาข้าได้ทุกเมื่อเลยนะ
ได้เลยครับเอาล่ะตอนนี้เราจะมาชุมนุมกันก่อนนะครับผม
ครูฝึก
มีอะไรหรอ
ดูนี่สิข้าเจอของแปลกๆมาด้วยล่ะ
ระวังอย่าไปโดนมันนะ
เฮ้ย เอา
ใครมารบกวนเวลานอนของข้ากัน
เป็นการปลุกปีศาจเหรอเนี่ย
เลวมาก
โอ้ยแล้ว
พี่น้องข้ามาแสดงพลังให้เจ้ามนุษย์ต่ำต้อยพวกนี้ได้เห็นกันหน่อย
โอ้ ปีศาจตัวใหญ่ออกมาฮะ โอ้ยมันฟาดทีเดียวเกือบตายครับ อะไรวะเนี่ยโอ้โห เราต้องใช้พลังแกล้งตายเหรอ
ใช้ Playdead ดูสิ
เอา <laughs> มีแกล้งตายด้วย เรียบร้อย
ไงล้มไปกองกับพื้นหมดแล้วล่ะ ข้ายังไม่ทันได้ออกแรงเลยสักนิด
ทำเนียน
<laughs> มนุษย์พวกนี้ช่างอ่อนแอซะจริง
มันจะได้ไป
ไปกันเถอะ
เรียบร้อยโอ้เสียงพากย์เขาดีมากเลยนะ เขาพากย์แบบระดับมืออาชีพเหมือนกับเราดูการ์ตูนเลย
เมื่อกด Playdead อีกรอบก็จะลุกขึ้นยืนอีกครั้ง
แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วนะ แกล้งตายแล้วก็ลุกขึ้นมาได้อ้าวแจมเอาละตอนนี้ผมถึงเวลาที่ผมจะลงดันครับ เขาบอกให้เราไปคารวะต่อวาคิรีอ่ะ
อย่าได้
เข้าไปกันดู
ไม่สามารถใช้ระบบนำทางอัตโนมัติในดันเจียนได้
ก็คือว่าเราอยู่ในดันเจียนเราจะ
กรุณาทำภารกิจตามเป้าหมายของดันเจียน
ใช้ระบบอัตโนมัติไม่ได้แล้วก็ต้องเดินเองเฮ้ย นี่ดาบแห่งการทดสอบดีกว่า ชักดาบ ได้ดาบเท่เลยทีนี้นั่นจัดไป โอ้โห เปิดเส้นทางสู่สวงสวรรค์นะครับ ดินแดนแห่ง Ragnarok มาเลยทอกระโด โอเท่อลังการเลย ทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าเกมมือถือนี่เขาพัฒนาไปไกลมากนะครับกราฟิกแสงสีเสียงไม่ทำให้ใครผิดหวังอย่างแน่นอน ในขนาดแบตผมเหลือแค่ 20% นะเนี่ยยังสามารถเล่นได้ลื่นไหล 60 เฟรมนะครับ อ๋อไม่มีใครอยู่เลยนะทำวังนี้ก่อน
นักผจญภัยผู้ถูกเลือกเอ๋ย ข้าเฝ้ารอการมาถึงของเจ้ามานานแล้ว
มาแล้ววาคิรี โอ้ ท่านช่างงดงามยิ่งนัก ว่าแต่ว่าเราจะได้พลังจากท่านหรือเปล่า ต้องลองดู
คำพยากรณ์ล้างโลกของโลกิใกล้เข้ามาแล้ว นักผจญภัยเอ๋ย เจ้าพร้อมรับมือแล้วหรือยัง
ข้าพร้อมแล้ว
เยี่ยมมาก ต่อไปนี้เจ้าจะได้รับบททดสอบจากข้า
ได้เลยไม่มีปัญหา ทดสอบกับวาคิรี่ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวบาโฟเมตเอาเหรอเอาดิถึงดาบเราจะดูกระจอกกว่าแต่ว่าผมว่าผมไหวอะ เอาเลย แลกกันโอ้โห เดี๋ยวนะตีแทบไม่เข้าเลยว่ะ มันชาร์จพลังได้ด้วยเหรอ เอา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 โอ้โหพลังใหม่พลังใหม่ โอ้สอยรัวๆโอ้โหทำไมโหดอย่างเงี้ยพลังเนี้ย ตาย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  เรียบร้อยโอ้โหเจอพลังต่อยรัวว่ะ อยู่ดีก็เปิดซุปเปอร์มา
เจ้าผ่านบททดสอบแล้ว สิ่งที่พันธนาการเจ้าอยู่จะหายไป
เรียบร้อย ผ่านการทดสอบแล้วครับตอนนี้
เมื่อออกไปจากที่นี่ นักผจญภัยสามารถอัพ Attribute Bonus
เราก็จะสามารถอัพค่าพลังได้นะครับในตอนนี้
ขอให้เจ้าได้ผ่านการทดสอบของข้าแล้ว ข้าจักมอบพลังนี้แก่เจ้า ขอให้เจ้าจงแบกรับโชคชะตาอันยิ่งใหญ่ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ
เอาละข้าน้อยขอรับพลัง ได้มาแล้ว โอ้โห อลังการเหลือเกินนะท่าน เก็บพลังมาฮะ แล้วก็ไป เรียบร้อยเราได้พลังแล้วครับเอาละครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ถึงเวลาที่จะมาเปลี่ยนอาชีพกันแล้วนะครับอาชีพตอนนี้ที่ผมเลือกได้ก็จะมี Swordsman Acolyte มี Mage มี Thief นะครับมี Merchant แล้วก็มี Archer ซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะครับการเล่นแตกต่างกันบางอาชีพก็คือโจมตีจากระยะไกลนะครับบางอาชีพก็ต้องตีระยะประชิด
ดูเหมือนว่าเจ้าจะทำความเข้าใจ
สำหรับในวันนี้ผมก็จะเลือกเป็น Swordsman กันละกันนะครับผมชอบสายดาบ
ด้วยความพิเศษ ของตัวเจ้า
นั่นเองทุกคนเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับ
ทีมอาชีพใหญ่ๆไว้ส่ง
ในช่วงของการที่จะพัฒนาอาชีพเนี่ยมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราจะต้องทดสอบว่าเราพร้อมแล้วนะครับที่จะก้าวสู่ step ต่อไปนั่นเอง
หวังว่าเจ้า จะไม่ลืมความตั้งใจแรก และก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญแสงสว่างจะช่วยนำทางให้เจ้าเอง
หลังจากที่เราผ่านการทดสอบแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็เข้าสู่นักดาบแบบเต็มตัวครับผมเย้ เยี่ยมไปเลยครับ นอกจากเราจะต้องพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งแล้วเนี่ยเกมนี้ยังมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะ เรียบร้อยครับผมได้สัตว์เลี้ยงมาแล้ว1ตัวครับ สัตว์เลี้ยงในเกมนี้นะครับสามารถจุได้ทั้งหมด 4ตัวนะครับแต่ว่ามันต้องไต่ระดับเลเวลไปนะครับแล้วนอกจากสัตว์เลี้ยงเนี่ยเรายังมีสัตว์ขี่พวกยานพาหนะต่างๆนะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาหากันนิดนึงนะครับหรือว่าใครจะเติมซื้อก็ได้เช่นกันครับผมสัตว์เลี้ยงที่เรามีมาเนี่ยประโยชน์ก็คือเขาจะช่วยเราต่อสู้ได้นะครับเรียกได้ว่าจะทำให้เราเนี่ย
ได้รับสัตว์เลี้ยงแล้ว มาดูสัตว์เลี้ยงของเจ้ากัน ได้รับสัตว์เลี้ยงใหม่แล้ว ก่อนอื่น แค่กดสัตว์เลี้ยงก็สามารถส่งมันลงสนามหรือ
ผ่าน dungeon ได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนั่นเองครับทีนี้เราจะมาสุ่มกาชาเพิ่มสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าเอาเยอะๆเลย ซ้ำอีกก็ไม่เป็นไรได้อยู่ เปิดรัวๆไปเลยครับเฮ้ยอันนี้เหมือนจะดี ได้ผีกองกอยเหรอเนี่ย บอลกันเอามาน่าจะดีกว่าตัวเป็นระดับม่วงนะครับเปิดต่อ ตัวต่อไปผีกองกอยอีกแล้วแต่เป็นผีผู้หญิงเปิด5ครั้งครับทีนี้ ลองดู เฮ้ยดีดีดีแน่นอนอุ้ยเหลืองสีเหลืองโอ้ yes เป็นสปิริตไฟครับโอ้โหของดี ตัวดีๆแปลกๆเพียบเลยว้าวสุดยอด รอบนี้คุ้มค่าครับผมและนี่ก็คือสัตว์เลี้ยงทั้งหมดที่เราเปิดกาชามาเมื่อกี้นะครับผม ตอนนี้เราจะต้องเพิ่มมันเข้าทีม ตัวเก่าเนี่ยผมอัพเลเวลไปแล้ว25นะครับทีนี้เราก็ต้องอัปเกรดนะครับสัตว์เลี้ยงตอนนี้ทั้ง2ตัวก็จะเอาเลเวล25ก่อนแล้วกันทีนี้เราจะมาดูในส่วนของเทศกาลสงกรานต์กันนะครับซึ่งจะมีการแจกรางวัลทั้งหมด7วันนะครับแล้วเรียกได้ว่าเป็นรางวัลที่พิเศษมากเลยนะครับของรางวัลก็จะมีพวกสัตว์เลี้ยง limited กรอบโปรไฟล์กรอบข้อความวันและเวลานะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของกิจกรรมนะครับ dungeon พิเศษที่จะมีการฉีดน้ำด้วยสำหรับรายละเอียดของกิจกรรมสงกรานต์เนี่ยในช่วงของวันที่ 12 ถึง 19 นะครับเราจะมีสงครามปืนฉีดน้ำที่เราเนี่ยจะใช้ปืนฉีดน้ำสู้กับเหล่า monster เพื่อ
ข้าเรียนจบจากโนวิส Academy
ลุ้นรับรางวัลพิเศษนะครับวันที่ 13 ถึง
ก็จะกลับไปไม่ได้อีกแล้วนะ
16 เมษายนเนี่ยก็จะเป็นของขวัญวันสงกรานต์
นักรบที่แท้จริง ต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ
กดซื้อ 1 ครั้งจะรับของรางวัลได้ 3 ครั้งครับเรียกได้ว่าคุ้มสุดๆไปเลยครับผม
แต่ข้าก็ยังคิดถึงพายแครอทที่ปาร์กี้ทำอยู่เลยแฮะ
ส่วนวันที่ 13 ถึงวันที่ 17เนี่ยจะเป็นกิจกรรมหมุนวงล้อกิจกรรมวัดดวงรับน้องไอยรานะครับพาหนะสุดน่ารักนั่นเองสำหรับคนที่ใช้หัวเว่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราดาวน์โหลดเกม Ragnarok Origin เนี่ยบนแอป Gallery นะครับวันนี้เราจะได้ไอเทมแจกนะครับก็คือ Speed Candy 100,000 Eden Coin แล้วก็จะมี Lucky Candy นะครับ อีเวนต์เนี่ยก็จะจัดเป็นสงกรานต์ Festival ครับซึ่งจัดโดยหัวเว่ยแอป Gallery ในวันที่ 15 เมษายนนะครับที่สีลม United Center Building นั่นเองครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีการเติมเกมด้วย Razer Gold Pin นะครับตามราคาที่กำหนดก็มารับไอเทมพิเศษเพิ่มไปได้เลยนะครับและทุกๆการลงทะเบียนไอเทมเนี่ยจะสะสมยอดเติมนะครับเป็นรางวัลที่เราอาจจะได้ gaming gear เพิ่มด้วยครับสำหรับรางวัลใหญ่สำหรับผู้ที่เติมเกมสูงสุดเนี่ยจะได้รับเก้าอี้ gaming Razer Iskur นะครับไปเลยถึง 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นรีบๆกันหน่อยก็ดีครับผมโอเคทีนี้เรามาว่าในส่วนของกิจกรรมวันที่ 12 นะครับ ซึ่งวันนี้จะมีกิจกรรมพิเศษก็คือเราจะสามารถไปเล่นปืนฉีดน้ำยิง monster กันได้เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าโอเคทุกคนตอนนี้ผมได้ทีมมาร่วมกับผมแล้วครับ ไปลองดูกัน รอเพื่อนด้วยเพื่อนพร้อม ดูดิว่าไอกิจกรรมวันสงกรานต์เป็นไงบ้างนี่ฉีดน้ำแบบปุ๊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 บมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนว้า เดี๋ยวนะมันต้องเดินถอยหลังเพื่อยิงเหรอเนี่ย มันปรับปืนไม่ได้เหรอ โอ้โหบังคับยากนิดนึงครับ ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาค่อยๆหัดกันไปได้ มีของหล่นมีของหล่นเพื่อนเดี๋ยวยิงช่วยให้ เก็บไม่ทันกูจะเข้าไปแย่งเขาหน่อยไม่ได้เฮ้ยงั้นเราต่างคนต่างลุยคนละพื้นที่แล้วกันนะ มาถ้าผมเดินไปข้างหน้ามันจะยิงไปข้างหลังนะทุกคนเราจะไม่สามารถปรับปืนได้ อ่ะยิงสาดตรงนี้แหละ up level ได้ด้วยนี่หว่าอ๋อ damage เพิ่มเหรอเอาเด้เอาเด้เอาเด้เข้ามาเด้ แสดงว่าต้องมากันหลายๆคนเนี่ยจะง่ายขึ้นเพราะดูทรงแล้วมันน่าจะมาเยอะหลังๆเนี่ย แน่นอน นี่อะไรเนี่ย เหมือนผมได้พลังใหม่ว่ะโอ้ยยิงขึ้นน้ำเป็นสายฟ้าได้ว่ะ เดี๋ยวต้องยิงด้านนู้นนะ ไปเลยไม่โดนครับ เดี๋ยวมันไม่โดนว่ะเฮ้ยตัวใหญ่มา ตัวใหญ่นี่ตัวตึงตัวตึง มาได้มึงมาได้มึงเออล่วงไป ยาเอาเพื่อนแย่งยาไม่เป็นไรกูเลือดเต็มจัดไปเลยเพื่อน ตามระบายเพื่อนพลังใหม่มาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะพลังนี้โอ้พลังนี้สาดน้ำ พลังสาดน้ำครับมีพลังป่าแป้งเปล่า ถ้ <laughs> ามีพลังป่าแป้งน่าดี ป่าแป้งแล้วก็ตาบอดไปเลย มาใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวใช้ไงวะพลังนี้ป้าบสาดไป โอ้คูดาวนานนี่หว่าว่ากูใช้ปืนง่ายกว่าอีกเออปืนนี้ดีกว่าอีก ไม่น่าเก็บพลังเมื่อกี้มาเลยพลังเมื่อกี้ไม่ค่อยชอบเลย อันนี้อะไรอีกเนี่ย เก็บไม่ทันเพื่อนเอาไปแล้วโอ้โหตัวเป็นแห้งเลยเพื่อนตายแน่มึง เพื่อนตายแน่ครับเพื่อนตายแน่ ทำเป็นเล่นไปครับไม่ง่ายครับเนี่ยโอ้โหเห็นเป็นกิจกรรมน่ารักสาดน้ำนี้ ค่อนข้างท้าทายครับ ใครอยากร่วมสนุกชอบความท้าทายเข้ามากันได้เลยครับผม โหลดฟรีทุกแพลตฟอร์มกูจะเดี้ยงแล้วกูจะเดี้ยงนะครับตอนนี้โอ้ไปเพื่อนฟื้นเลยว่ะเพื่อนฟื้นเพื่อนฟื้น โอ้โห โอ้ยโอ้โห โคตรโหด ไม่ไหวแล้วครับ เอาเป็นว่าใครแบบคิดว่าตัวเองแน่มาลองกันสักครั้งหนึ่งแล้วกันจัดไปเลยและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอีเวนต์ของวันสงกรานต์นะครับก็เรียกได้ว่ามีอะไรให้เราทำมากมายครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีกิลด์ให้เราเข้าไปร่วมกิลด์แล้วก็มีอะไรพิเศษพิเศษด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมพยายามที่จะเข้าร่วมกิลด์ทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครรับกูเลยแล้วกูก็ไม่สามารถสร้างกิลด์ได้ก็เลยไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วมันจะมีอะไรพิเศษบ้างแต่เชื่อว่าดีกว่าอยู่คนเดียวอย่างแน่นอนอ่ะเอาเป็นว่าใครมีกิลด์แล้วก็มารับพี่ด้วยละกันนะครับมาเล่นไปด้วยกันกับ Ragnarok Origin ครับผมส่วนคนที่ยังไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับทั้ง iOS Android Huawei Oppo PC นะครับครบ 5 แพลตฟอร์มโหลดฟรีทุกรายการเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้อีกต่างหากสุดยอดไปเลยครับสำหรับเกมนี้เอาเป็นว่ายังไงคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับหวังว่าคงจะชื่นชอบกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไม่โหลดไม่ได้นะน้องๆ Ragnarok Origin ของเขาดีจัดเต็มภาคไทยเสียงไทย